อยากจะดูก็ไปดู เลขประทัดเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมงคลนะฮะแต่ไม่ได้นำเข้าไปแทงหวยนะครับเอาไปทำอะไรก็ได้นะฮะไม่ได้บอกเอาไปแทงหวยแล้วแต่ท่านนะครับ เอาขอสามชาติสักสองเพลงให้น้องกุมารเต้นถวายครูบาอาจารย์หน่อยจ้า กุมารนับเลขเป็นไหมลูกกุมาร ไหนลองทำนิ้วหน่อยสิอาจารย์โอมก็สอนให้นับเลขไหมลูก ไม่ว่าลูกหลานคนไหนที่มีกุมารทองอยู่กับตัว ก็ขอให้ มั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรือง คนไหนค้าขายก็ กุมารก็ไปช่วยค้าขายแล้วไม่ใช่ไปนอนนะลูกนะไปช่วยพ่อช่วยพ่อล่างแม่ล่างช่วยกันค้าขายเอาเงินเอาทองมาช่วยกันลูกนะจะได้กินน้ำแดงกินขนมเยอะๆถ้าหนูนับเลขเป็นกลางคืนนะได้ยินเลขอะไรมาก็มากระซิบบอกข้างๆหูนะลูกนะ จะได้ขอพรจากน้องๆหนูๆลูกกุมารากุมารีมาร่วมในสถานงานพิธีประทานพรด้วยนะจ๊ะลูกจ๋า รัว เอาเจ้าหน้าที่ยกถาดมาครับยกถาดปัจจัยมานะครับยังไม่ต้องนับฮะยกมายกมาตรงนี้ อ่านะครับเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็เกาะต่อๆกันนะครับเกาะต่อๆกันนะครับเป็นตัวแทนอยู่แล้วนี้ครับเอามาเดี๋ยวยกถวายให้อาจารย์เป็นตัวแทนของปู่ท่านนะครับจะได้รับปัจจัยที่ลูกหลานถวายในวันนี้นะครับท่านจะนำไปสร้างอะไรจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยเอาลูกหลานก็เกาะต่อๆกันนะครับเออเกาะต่อๆกันนะครับต่อๆกันนะครับ เอาสาธุสาธุสาธุปัจจัยที่คณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายร่วมถวายบูชาต่อครูบาอาจารย์นี้ หามาด้วยความบริสุทธิ์หามาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย จะน้อมถวายบูชาต่อบรมครูปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ผู้เป็นองค์ประธานณเทวสำนักแห่งนี้ จะได้ขอพรขอบารมีจากครูบาอาจารย์ประสิทธิแก่ลูกหลานทั้งหลายไม่ว่าทำกิจการงานใดขอจงมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งโภคทรัพย์โชคลาภทรัพย์สินเงินตราให้หลั่งไหลมาบังเกิดเปิดเป็นมงคลแก่ลูกหลานทั้งหลายด้วยเถิด พระเจ้าค่ะ